หมองโมหมองโมวานจิ้เข้าปลานี่ยใช่ไหมโสของเฮาเด้อยตั้งแต่ใบใหญ่กับการปลาถ้าจับตัวไหนนี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวนี้วะเออนี่เออแต่พระเข่าใหญ่เขา มามามากินข้าวปลาพี่น้องเออพี่น้องเ้อกินข้าวปลานี่ปลาคอใหญ่โอ้ยมองโมก็มีออทำซื่อจะหมักเหรอนั่งนี่น่จำารจทิ้เจาทานเลยบอกจำแล้วสนาห้าไม่ได้ตัวใหญ่กว่านี้ตัวละโลละโลเออกินปลาเข็งใหญ่พี่แซ่บมามามาจะปลาเข็งก็ใหญ่ใหญ่ดีเลี้ยงบีบเลี้ยงบีบเจ้าหม่เสียบกัน ตาธรรมศาตร์อ๋อไผรมันบุกว้าบกวุกแล้วสุกแล้วสุกไรเป็นผญาเนเรานำตาหย่อยพุดดีกินตัวนี้มันกายห่อยมันกย่อยนะครัจะเพงตะมี่ะอันนี้ปี่บบตัวใหญ่แท้อันนี้สัมผาปูห้าปลาเลยแซ่บบแซ่บแซ่บนะแซ่บไลาไม่่มาเดมาดินนมาเดนเดินนมาเเดินมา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 เินมาเดินดินมาเดินเดินมานมามาเดินมิเดินมเดินมาเดินมาเดิดินมมเดิน ดีก mm, ีาง่ายเลยกีบปลาขอใหญ่เ้อใส่เก้วเหล้าดิใส่แกไม่เย็นด้วยตกเอามาลุตตักยินเ้าดิอันนี้ปลาขอใหญ่เยอกีบปลาขอใหญ่เยอนี่ดูหน้าแซงอาจารย์บัวสวรรนี่จบัวสวรรค์จัดปลาขอใหญ่จัดปลาขอใหญ่ให้เด้อพี่น้องเด้อตู้เื่งในมันไข่มันพบรใช้ไข่ เอขาเขาว่าไข่มันหายผิวเาเขาว่าเด็กอยกินดเด็กน่อยกินชิ้นใส่มันได้ใ่ะหส่น้าผิเทาตัวใส่มันไขยนงคุนนะมันเหมือนมีไข่นะอินขาหอนกินเกลกับพิกกระเบเลกับซ้ำเจลเกลผิผาวเอจังเดกินเลยมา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 เบคอ งามกระเด็ก็ดีเข่าก็ได้เบ้อโทษพี่นอ้องเขาหน้าแซงงามมาหล่อหน้าแซงงามเลย หนามกับพอดีพอดีเบิดหนามกับพอดีเกี่ยวต้นนี้ยังบะทันเด้ท้องาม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 เขากำลังซุ่มง,งามลร้เขาเฮ้ย